ลืมรหัสผ่าน twiter ทำยังไงดี ต้องการกู้คืนรหัสผ่าน twiter ผ่านทาง Gmail ทำแบบไหน ลืมรหัสผ่านลืมบัญชีผู้ใช้สามารถแก้ไขได้ไหม เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับ สวัสดีครับเอ็มนะครับ คลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของ twiter หรือว่า X นั่นเองนะครับ ซึ่ง twiter นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่เรานะครับสามารถทำการโพสต์ข้อความโพสต์วิดีโอ ส่งข้อความได้นะครับแล้วก็ยังทันเหตุการณ์เพราะว่า twiter นะครับจะค่อนข้างเร็วในเรื่องของข่าวสารนะครับหากคุณผู้ชมนะครับลืมรหัสผ่านจำชื่ออีเมล Gmail ไม่ได้ หรือว่าไม่สามารถจำชื่อผู้ใช้ได้นะครับเราจะแก้ไขยังไง เข้าไปตั้งค่าตรงไหน กู้คืนรหัสผ่านยังไง เดี๋ยวคลิปนี้เราไปดูกันนะครับ ลืมรหัสผ่าน twiter นะครับทำยังไงดีวันนี้มาดูกันนะครับ คือปกติเนี่ยรหัสผ่าน twiter นะครับถ้าเราลืมค่อนข้างจะเข้ายากอยู่แล้ว เพราะว่านอกจากเขาจะให้เรานะครับใส่รหัสผ่าน เขายังจะให้เรานะครับใส่ชื่อผู้ใช้อีกด้วย แต่ว่าไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะวันนี้เนี่ยเรามีวิธีดีๆมาฝากกันครับ อันดับแรกนะครับก็มาที่ Gmail นะครับ ตรงนี้เลย แล้วก็ไปที่รูปภาพของตัวเองหรือว่าข้อมูลส่วนตัวนะครับ กดตรงมุมขวาบน ไปที่จัดการบัญชีนะครับ แล้วก็ไปที่ความปลอดภัยนะครับ ตรงนี้ เลื่อนลงมานะครับ สุดท้ายเลยก็จะเจอกับคำว่า เครื่องมือจัดการรหัสผ่านนะครับ รอสักครู่นะครับ แล้วก็ไปที่คำว่าค้นหา 10 รหัสผ่าน คือตรงนี้เนี่ยทั้งหมดนะครับจะเป็นรหัสผ่านของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ Google e g e a Instagram นะครับ Twitter TikTok นะครับจะอยู่ในนี้เนาะ ถ้าคุณผู้ชมนะครับ สมมุติว่าลืมรหัสผ่าน Facebook นะครับ ก็สามารถกดได้ตรงนี้นี่นะครับ รอสักครู่นะครับ แล้วก็กดยืนยันนี่นะครับ ติงจะทำให้เรานะครับรู้นะครับว่า password กับอีเมล Gmail เราคืออะไรนะครับ สามารถทำการกด Copy ได้ทางด้านขวานะครับ ตรงนี้เลย กดคัดลอกได้ กดคัดลอกได้นะครับ ตรงนี้อันนี้จะเป็นวิธีแรกนะครับในการกู้คืนรหัสผ่านทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TikTok IG Twitter YouTube Facebook ต่างๆ พอเราลืมรหัสผ่าน twiter นะครับ ให้เรามาตรงนี้ กดเข้าแอป X นะครับ กดลืมรหัสผ่านครับ ใส่อีเมลตัวเองที่ลืมครับ กดถัดไปครับ กดชื่อผู้ใช้ครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดคุณนะครับ ไม่สามารถยืนยันชื่อผู้ใช้ของคุณได้นะครับ หมายความว่าคุณนะครับจะไม่สามารถเข้าใช้บัญชีนี้ได้อีกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องจำชื่อผู้ใช้ให้ได้นะครับถ้าหากเราจำรหัสผ่านแล้วเราก็จำอีเมล Gmail ได้แล้วนะครับ เราก็สามารถทำการกดเข้าสู่ระบบได้เลย ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็จะสามารถใช้งานตัว twiter ได้เหมือนเดิมนะครับ สามารถกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ทุกอย่างได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ลองไปทำตามมาดูนะครับ เห็นไหมครับว่าการกู้คืนรหัสผ่าน twiter ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ซึ่งเราสามารถทำได้ทั้งการใส่ชื่อผู้ใช้ คุณผู้ชมนะครับก็สามารถไปลองทำตามกันได้ และคลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากร้านนี้เลยครับ จะเป็นร้าน Buffalo อันดับหนึ่งของเมืองไทย มีผู้ใช้บริการมากกว่า100,000ออเดอร์ เรานะครับสามารถเลือกเพศหญิงเพศชายในการมาคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ต่างๆได้ ร้านนี้ทำเป็นเจ้าของทั้งหมดโดยตรงครับ มีประกันว่ายอดไม่ลด ถ้าใครสนใจปั๊ม follow สามารถ add ไลน์ไปได้เลยนะครับและตอนนี้เอ็มก็มี YouTube นะครับจะมีข้อมูลมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างตัวตนนะครับการหาเงินแสนแรกล้านแรกเพิ่มไลค์แชร์คอมเมนต์ต่างๆ ก็อย่าลืมเข้าไปดูกันเยอะๆนะครับถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถเข้ามาคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ